เวลาภาวนาแล้วเห็นความคิดชั่ว ๆ ของตัวเองแบบนี้จะเป็นบาปไหมครับ
ภาวนาเห็นความคิดชั่วๆของตัวเอง อย่างนั้นถือว่ามีสติขึ้นมานะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีสติเห็นภัย เห็นโทษของตัวเอง เห็นการกระทำย้อนหลังของตัวเอง อย่างนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีสตินะ จะเป็นบาปหรือไม่เป็นบาปก็อีกเรื่องหนึ่งนะ บาปนะมันขึ้นอยู่ยังไงนะ มันอยู่ที่ใจเราไม่ใช่เหรอ ว่าเราจะกระทำต่อหรือไม่กระทำต่อ ถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นบาป เราก็ตัดกรรมเสียด้วยการไม่ทำต่อนะ อย่างนั้นไม่ถือว่าบาปนะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีสติดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ จะได้ไม่ต้องไปทำบาปอีกนะ ถ้าหากว่ารู้แล้วยังไปทำมันก็หนักตึกหนักเข้าไปอีกนะ ใช้ได้นะ นักภาวนาจะต้องเห็นภัยของตัวเอง เห็นโทษของตัวเองว่าตัวเองนี่เคยทำชั่วมากน้อยขนาดไหนนะ เบื้องต้นจะต้องเป็นแบบนั้น สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนจะต้องเจอนะ หลายคนจะต้องย้อนได้ว่า มีแต่ความไม่ดีของตัวเองนะ เราก็เหมือนกันใหม่ๆ ภาวนาพรรษาแรก มีแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลย คิดสิ่งดีหาสิ่งดีไม่เจอนะ หรือถึงคุณงามความดีของตัวเองแทบจะไม่มี ส่วนมากมีแต่ความไม่ดี เห็นแต่ความไม่ดีของตัวเอง จิตใจมันห่อเหี่ยว โอ้ยมันไปไง ทำไมเราถึงเป็นคนชั่วถึงขนาดนี้นะเนี่ย ทำไมเราถึงมองหาคุณงามของตัวเองไม่ดีเลยนะ บางทีเราก็กระทำไม่ดีต่อพ่อต่อแม่ บางทีเราก็กระทำไม่ดีต่อสามีภรรยา ลึกไปหมดแหละ มันเห็นแต่ความไม่ดีของตัวเองนะ ทำให้เราละอายนะ ละอายตัวเอง ละอายใจต่อตัวเองนะว่า อู้ต่อไปนี้เราจะไม่เป็นคนอย่างนั้นอีกนะ มันก็พยายามมุ่งมั่นนะ ถือว่ามีสติดีนะ มีสติดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว